เงียบสักทีเงียบ เร็วๆสิขับเร็วๆ ทางนี้ อยู่นี่แหละ รอตรงนี้ ลาก่อน ต่อไปคือลูกชายของฉัน
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ